เรื่องปาฏิหาริย์ตึกถล่มตึก10ชั้นแห่งหนึ่งกำลังก่อสร้างแต่มักจะเกิดอุบัติเหตุแปลกๆอยู่บ่อยครั้งจนงานต้องทำทำหยุดหยุดไม่เสร็จสักทีจนใกล้จะถึงกำหนดในสัญญาหนึ่งในคนงานชื่อไอเดชเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าตอนทำงานอยู่ชั้น6เขาหวิดเกือบโดนอิฐมวลเบาตกใส่หัวแต่โชคยังดีที่เขาเดินออกมาจากจุดนั้นก่อนเพียงไม่กี่นาทีจากนั้นก่อนทำงานเขามักจะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนทำงานเสมอวันหนึ่งตอนค่ำไอเดชกับเพื่อนชื่อไอหมึกต้องอยู่ทำงานล่วงเวลาจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังตึงเหมือนมีอะไรหนักๆหล่นจากที่สูงเมื่อไอหมึกมองขึ้นไปชั้นบนเขาเห็นร่างเหมือนชายในชุดคนงานเก่ายืนอยู่ตรงระเบียงชั้นบนแต่พริบตาเดียวก็หายไปเขาตกใจมากและรีบขอหัวหน้าหนีกลับบ้านไปจากนั้นไม่นานตึกก็เริ่มสั่นสะเทือนผิดปกติจนคนงานที่ทำงานอยู่ทุกชั้นต้องรีบหนีกันออกมาแต่ไอเดชและคนงานอีก 4-5 คนอยู่ชั้น 5 หนีออกมาไม่ทันทันใดนั้นโคมตึกเริ่มถล่มลงมาอย่างรวดเร็วคนงานหนีออกมาต่างพากันกรีดร้องฝุ่นควันตลบอบอวนทุกคนคิดว่าไม่มีใครรอดจากซากปรักหักพังแน่นอนแต่เสียงไอเดชดังออกมาจากใต้ซากตึกช่วยกูด้วยกูยังอยู่ตรงนี้กู้ภัยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหาและสิ่งที่เหลือเชื่อคือไอเดชนั่งอยู่ในซอกแคบๆทำตัวเล็กๆเพื่อให้มีอากาศหายใจโดยมีเสาคอนกรีตที่หนักหลายตันล้มค้ำไว้ทำให้ไม่โดนตัวเขาเมื่อช่วยออกมาได้ไอเดชเล่าให้ฟังว่าตอนตึกถล่มเขาเห็นร่างชายในชุดคนงานเก่าคนนั้นมายืนบังเขาไว้พอเขาลืมตาขึ้นมาอีกทีร่างนั้นก็หายไปคนงานรุ่นเก่าจึงบอกว่าชายที่ไอเดชเห็นอาจเป็นอดีตหัวหน้าคนงานที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนและเชื่อกันว่ายังคงเฝ้าดูแลคนงานรุ่นหลังอยู่หลังจากเหตุการณ์นั้นไอเดชเป็นเพียงคนเดียวที่รอดมาได้เขากลายเป็นคนเชื่อในปาฏิหาริย์และทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มงานเขาก็จะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางและขอบคุณลุงพลที่ช่วยชีวิตเขาไว้เสมออยากดูคอนเทนต์แบบนี้อีกกดติดตามไว้เลย